ชื่อเมย์นะคะ เป็นพนักงานขายค่ะ ทำงานอยู่ที่คลองสองคลองหลวง เห็นจากเพจค่ะ ดูจากทางเพจมา พอดูปุ๊บก็คือชอบเลย ก็เลยลองมาติดต่อกับทางพนักงานขายที่นี่ดู ตอนที่ตัดสินใจยังไม่ได้ดูคันจริงค่ะ คือวางมัดจำไปก่อน แต่ไม่ได้ดู พอนัดมาเคลียร์เรื่องเอกสาร ก็เลยได้มาดูรถ ดูทั้งในรูปแล้วก็ของจริงก็คือชอบ
เห็นคันจริงเนี่ย กับที่เราเห็นในรูปเนี่ยมันต่างหรือเหมือนกันยังไงบ้าง
ไม่ต่างเลย ภาพเหมือนกันเป๊ะเลย ก็คือกล้องที่ถ่ายกับรถจริงสีเดียวกันสวยกิ๊บเหมือนเดิมค่ะ การบริการชอบมากที่ประทับใจมากกว่ารถก็คือการบริการ ก็คือทางพี่ที่ดูแลเนี่ยดูแลดีมาก เขาไม่ได้ดูแลให้เราแบบว่าเหมือน ไม่ได้ดูแลเรื่องเอกสารอย่างเดียว แต่เขาให้กำลังใจเราด้วย เพราะว่าเราก็ไม่คิดว่าเราจะได้รถเหมือนกันค่ะแต่พอพี่เขาดูแลดีมาก
ครับ
ทั้งการพูดแล้วก็การดูแลเอาใจใส่ คือแนะนำที่นี่เลยค่ะ
มีปัญหาออกรถไม่ได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเราเคยปรึกษาเรื่องนี้เรื่องอะไรอยู่
คือก็กลัวเรื่องอายุของตัวเองเหมือนกัน เพราะอายุไม่เยอะ อายุ 21 ปีค่ะ
ครับ
แล้วก็กลัวว่าจะออกรถยาก เพราะว่าเราก็ไม่มีเครดิต ก็คือมาเลือกออกรถที่นี่ที่แรกเลย แล้วก็ดีใจด้วยได้คันแรกด้วย วางแผนว่าจะใช้ชีวิตกับรถคันนี้ยังไงบ้างใช่ไหมคะ
ไปเที่ยวหรือว่าใช้ไลฟ์สไตล์ยังไงบ้างเล่าให้ฟัง
ใช่ค่ะ ก็คือว่าจะใช้เนี่ยไปสำหรับทำงานด้วย ขับรถไปทำงานในตอนนี้มันช่วงหน้าฝนด้วย ก็กลัวเรื่องเปียกอย่างเงี้ย ก็เลยอยากได้รถ แล้วก็คงใช้แถวบ้านค่ะ ใช่แถวในแบบแถวในเมือง ค่ะ เพราะว่าช่วงนี้โควิดด้วยไปต่างจังหวัดก็คงไม่กล้าไปเท่าไหร่ ค่ะ ฝากด้วยนะคะที่เต็นท์กอริลลาคือดูแลดีมาก ทั้งพี่พนักงานแล้วก็ ทั้งเรื่องการเอกสารเรื่องคุยคือพี่เขาดันเต็มที่ช่วยเต็มที่ คือใส่ใจเหมือนรถตัวเองเลยค่ะ